สวัสดีได้จ้ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan บ้านสวนคือเก่าจ้ะ อากาศท่านสุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้ลมพัดเย็นๆ แดดร้อน แต่เป็นอากาศดีขนาดเลย มาค่ะ กินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ แฟนน้อยตุ๊กตานั่งอันอ่านหนังสืออันกาแฟผู้ละถ้วยอยู่คนละมุม โอ้ยสะออนนั่นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะสะออนบรรยากาศ บรรยากาศเมืองร้อนก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะสงสัยเอ้ยเมียบ้านกลับยุโรปเด้อกันน่ะขี้ฮอดทางพี่ขนาดใดค่ะเพราะมันเป็นหน้าร้อนมันอากาศกำลังดีค่ะก็บ่ฮ้อนปานเลยเสียค่ะ <coughs> หน้าหนาวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะหน้าตอนเช้ามันเป็นอากาศเย็นอากาศหนาวสวยๆมาเพราะเป็นอากาศพอดีพอดีนะคะแดดอุ่นๆบ่ายๆมาก็ร้อนน้อยนึงค่ะแต่ว่ามันมีลมอากาศดีขนาดเลยทางยุโรปมันเป็นหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็ได้ติดลบก็มีค่ะบางประเทศเห็นหมู่เอยอันพันแอปมาหาอ่านบางประเทศก็ติดลบหิมะลงเนาะค่ะถนนลื่นอันนี้เจ้าน้อยก็ได้เหมือป้าแล้วได้ค่ะเอ้ยก็ได้เหมือป้าบ้านสวนแล้วเจ้าน้อยปีหน้าก็มาใหม่ค่ะแต่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะเออก็ยังอยู่วันหึงอยู่หรอกค่ะหลายอาทิตย์อยู่แต่ว่าวันเวลามันเร็วเร็วค่ะแป๊บแป๊บเดียวนึงเช้ามามันเป็นอันบ่ายแล้วเนาะค่ะบ่ายก็เป็นตอนแลงแล้วก็หมดแม่นบ่ค่ะก็เป็นมื้อใหม่ต่อมาทำหน้าบ้านนี่พันเพิ่นดีเด้อค่ะเอ้ยก็มานั่งเบิ่งพันนั้นคนเที่ยวนำถนนหนทางเนาะค่ะเนาะนำถนนดินแดงรถขนดินรถมาส่งอันหัวอาหารหมูมันมีฟาร์มหมูเนาะค่ะทางเฮือนเลยรถขนฟืนรถตะเลมีหมดค่ะรถแต๊กแต๊กรถแทรกเตอร์รถอีแตนรถตะเลอสารพัดรถรถจกดินเนาะค่ะมันก็จะมากันเป็นขบวนเลย <laughs> ฟังแต่เสียงเอาค่ะเสียงนักหึ่งหึ่งหึ่งมา ขนดินตั้งแต่ขนตั้งแต่แปดโมงเช้าจนฮอดห้าโมงแลง มีสองบริษัทด้วยค่ะนี่ ทั้งทางหน้าทั้งหลังเที่ยว มื้อนี้มันเป็นนั้นเด็กน้อยอันกิจกรรมของโรงเรียนลูกลูกเสือเนาะค่ะเนาะกับอยู่เนตรนารี เต็มละค่ะนะมี เดินป่า เจียวจ้าวกันค่ะเบิ่งแล้วก็มีความสุขเด็กน้อยเพิ่นอันกำลังวัยเรียนเนาะค่ะเนาะ รถขนดินก็บีบแตรให้เด็กน้อยหลีกอะเด็กน้อยก็อันเสียงดังเจี๊ยวจ้าวก็หัวเราะกันม่วน ฝุ่นก็ตลบถนนดินแดงค่ะ มันเฮอบรรยากาศเลยค่ะ <laughs> อ้ายเอ้ยตุ๊กตาก็แต่งสวนหมดมื้อเลยค่ะมื้อนี้ ตัดเบอร์ไม้ตัดหญ้าตัดแต่งอันกิ่งไม้กิ่งเสือเพิ่นน่ะค่ะ อันนี้มันเป็นงานที่เพิ่นชอบค่ะ เอ้ยบ่ได้ช่วยเพิ่นบ่ทำ ถ้าคนอื่นไปทำก็บ่ถูกเจอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นมันเป็นงานที่เพิ่นทำแล้วเพิ่นต้นไม้ประมาณเพิ่นสิแต่งแบบนั้นแบบนี้ซี้ค่ะ ตัดต้นนั้นปาล์มเนาะค่ะเนาะเห็นเอารถอันซาเล้งไปแก่อันกิ่งต้นปาล์มออกแล้ว ต้นปาล์มมันเพิ่นหลายนะคะน้ำเงินเอ้ยเนี่ย ลูกอินทผลัมมันน่ะค่ะต้นอินทผลัมเต็มเพียบ ความสุขเนาะค่ะเนาะความสุขของแต่ละคน ก็โชคดีค่ะที่เพิ่นมาอยู่บ้านสวน แล้วเพิ่นเป็นคนชอบต้นไม้เพิ่นชอบตกแต่ง กาแฟก็หมดไปแล้วอีกถ้วยหนึ่งเด้อค่ะมื้อนี้ก็เบิด Tutaphafan อ่ะเอ้ยก็ขออวยพรเด้อเพื่อนๆมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ สดชื่นสดใสกันทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อแล้วก็มีแต่ความโชคดีค่ะ แล้วก็เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆแวะมันแห้งกินกาแฟนำเอ้ยอยู่บ้านสวนเนาะค่ะเนาะบรรยากาศบ้านๆสดชื่นสดใสค่ะ อยู่แล้วก็มีความสุขเนาะค่ะก็เฮอเพื่อนๆมีแต่ความสุขคือกันแม่นบ่ค่ะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเด้อสวัสดีค่ะ